จงเปรียบเทียบเศษส่วน เศษ5ส่วน7กับเศษ7ส่วน10เปรียบเทียบเศษส่วน โดยวิธีการคูณไขว้ มีวิธีคิดดังนี้ วิธีคูณไขว้ จับคู่คูณไขว้ ตัวเศษกับตัวส่วน คูณไขว้5กับ10 10คูณ5เท่ากับ50และจับคู่คูณไขว้ ตัวเศษกับตัวส่วน คูณไขว้7กับ7 7คูณ7เท่ากับ49 50มีค่ามากกว่า49ดังนั้น เศษ5ส่วน7มากกว่าเศษ7ส่วน10
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ